สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้อินเทอร์เน็ตในการสร้างรายได้เสริมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งโซเชียลก็คือโปรแกรม LINE นะคะ ไอคอนจะเป็นแบบนี้นะคะ โปรแกรม LINE เนี่ยเราสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มเลยนะคะว่า LINE เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากที่เราโหลดเอาไอคอนมาแล้วสมัครเรียบร้อยนะคะ จะมาอยู่หน้าจออย่างนี้แค่แตะ นะคะ สิ่งแรกที่ขึ้นมาก็คือจะเป็นหน้าไทม์ไลน์นะคะ จะเป็นผู้คนที่เป็นเพื่อนกับเราอะค่ะในไทม์ไลน์เขาจะโพสต์สิ่งต่างๆ เราสามารถเห็นสิ่งที่เขาโพสต์ได้ นะคะ ทีนี้ทำยังไง เราโพสต์ไปเนี่ยทำยังไงถึงจะมีคนเห็นของเราเยอะๆนะคะ ก็แค่เราต้องหากลุ่มเพื่อนเหมือนใน Facebook เลยนะคะ เราต้องหากลุ่มเพื่อนเพื่อจะ เวลาที่เราโพสต์ไปเนี่ยจะให้กลุ่มคนกลุ่มนั้นนะคะเข้ามาเห็นของเรานะคะ แล้วหากลุ่มเพื่อนใน LINE ทำยังไงก็คือ1จะต้องมีเบอร์โทรติดต่อ นะคะ แค่เราเมมเบอร์เพื่อนหรือเบอร์ใครก็ได้ไว้ในเครื่อง มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นเพื่อนเราเลยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยไม่มีเพื่อนเลย มีเพื่อนน้อย10คนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเป็นการกระจายให้คนเห็นที่ไม่เพียงพอนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถเพิ่มเพื่อนได้เนี่ยค่ะ LINE ก็จะมีให้เพิ่มเพื่อนนะคะ ทีนี้ เวลาที่เราเพิ่มเพื่อนเนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ เชิญก็คือเชิญเพื่อนให้มาเป็นเพื่อนกับเราอะค่ะ โดยอีเมลนะคะ ใช้บาร์โค้ดก็คือแต่ละคนจะต้องมีบาร์โค้ดด้วยกันนะคะ แล้วก็เขย่านะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น ID โทรศัพท์ นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ ID มากกว่า แค่เรากดตรงแว่นขยายขึ้นมา